ที่เสียมาเสริม สิเฮ็ดเป็นมะม่วงแฟนซี เอามาใส่ได้สามแนวแล้วสามอย่างแหละสามสายพันธุ์แหละ ทีนี้สิเอา อีกมะม่วง เขียวใหญ่มาใส่ครับบัดนี้ แต่หากว่า สิเสียบกิ่งเอาหัวลง
คือสิเฮ็ดจั่งซั้นพ่อใหญ่
ก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ก็เรียนมาจาก YouTube หั่นล่ะเห็นเพิ่นพาเฮ็ดก็สิเฮ็ดตาม นี่ล่ะครับ อันนี้มะม่วงเขียวใหญ่ครับมะม่วงเขียวใหญ่ เสือนเสือนเอา ถ้าลิแล้วมันสิ ลิแบบนี้นะเพิ่นห้ามครับ เพิ่นบ่ให้ลิ ผู้เพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นว่าอย่าลิอย่าลิ เพิ่นให้ตัดเอา ตัดเอาแบบนี้ครับ นี่เป็นมะม่วงเขียวใหญ่เลยครับเด้อ ต้องใส่คัตเตอร์ใหม่ๆคมๆครับ แล้วก็มาเสียบเข้าไปนี่ครับ เสียบเข้าไป โอ้ มันยังบ่ได้ก็ต้องปาดตามครับ ปาดเนื้อเยื่อเจริญมันนี่ตามครับ ปาดตามเข้าไปครับ แล้วก็เอา ใส่ฟางนี่มัดครับ มัดแล้วดึงเข้าให้แน่นๆครับ ดึงเข้าไปให้แน่นๆให้เนื้อเยื่อเจริญมันติดกันเอาให้แน่นสุดๆเลยครับ เอาให้แน่นสุดๆเลย ตรงที่เนื้อเยื่อมันสิเจริญติดกันเอาให้แน่นเลยครับ เอาให้แน่นๆเลยครับ เอาให้แน่นเลยครับ แล้วก็มัดไว้เลยครับ มัดให้แน่นๆเลย เอามัดให้แน่นๆเลย นี่ก็เอาถุงพลาสติกถุงหมักกะแดงที่มาจากตลาดนี่แหละครับ มาพัน มาพัน พันจากข้างล่างขึ้นบนครับ กันน้ำฝนครับ เอามาพันกันน้ำฝน ถ้าน้ำเขาได้ ถ้าน้ำเขาได้แล้ว มันสิเกิดเชื้อรา พอเกิดเชื้อราแล้ว เกิดเชื้อราแล้วมันสิบ่ติดครับ บางคนก็คือว่า โอ้ย คือเฮ็ดยากแท้เนาะ ธรรมดาแล้วครับ พันไว้ ย้านน้ำเข้า อย่าให้น้ำเข้าได้ นี่ต้นหนึ่งเด้อครับนี่ นี่พันหนึ่งนี่เด้อครับ ที่เอามาใส่นี่ ที่เอา เอาร้อยเอามาใส่นี่ นี่ต้นหนึ่ง อีกสายพันธุ์หนึ่ง มานี่อีก อีกนี่อีกต้นหนึ่ง สายพันธุ์หนึ่งครับ ปิดแล้ว แผลสิสมานสนิทกันดีแล้ว นี่ก็ร้อยเสียบนี่ร้อยเสียบอีกร้อยหนึ่งนี่เป็นปมๆนี่เสียบหนึ่ง นี่มันเป็นบักม่วงที่ว่า อีกพันหนึ่งครับนี่อีกพันหนึ่ง อันนี้ต้นแม่ อีกน้อยก็สิหามาเสียบทุ่มนี่อีกครับเอาละครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ